วันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วก็เนื่องในโอกาสสำคัญดังกล่าวนี้เองจังหวัดอุดรธานีก็ได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับจิตอาสา เป็นกิจกรรมที่คนที่มีเหลือก็แบ่งปันให้คนที่ยังขาดแคลน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่เราประสบกับภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครับ แล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อในจังหวัดอุดรธานีนั้น สี่ร้อย กว่าคนเกือบๆ ห้าร้อย คนละ นอกจากผู้ติดเชื้อแล้วทีมแพทย์พยาบาลก็ทำงานกันอย่างหนัก แล้ววันนี้เราก็ได้ระดมกำลังจิตอาสา และผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านได้แสดงออกถึงน้ำใจในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการแบ่งปันในส่วนที่เราเหลือ หรือในส่วนที่เรามีพอจะแบ่งปันกันได้ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ หรืออื่นๆนะครับ ถุงมือยางสำหรับแพทย์พยาบาลที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนถึงเครื่องอุปโภคบริโภค ไม่เพียงแต่ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ยังมีอีกมากมายที่นำมามอบให้กับเราก่อนหน้านี้ แล้วก็หลังจากนี้เพื่อให้จิตอาสาได้นำไปมอบให้กับผู้ที่มีความต้องการอยู่ ดังนั้นเนี่ยความสำคัญในวันนี้มีสองประการที่สำคัญ ก็คือเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการรำลึกและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้า แล้วก็ประการที่สองก็คือเป็นกิจกรรมจิตอาสาในการที่จะเผื่อแผ่ไปถึงผู้ที่ยังขาดแคลนยากไร้ผ่านหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดที่เรามาอยู่ที่นี้นะครับ ในนามพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานี ส่วนราชการต่างๆที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรค ผมต้องขอขอบคุณทุกองค์กรหน่วยงานทุกเชื้อชาตินะครับที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็เราเรียนยืนยันกับทุกท่านว่าเราจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดที่จะดูแลแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องโดยตรงในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการรักษาระบบเศรษฐกิจของจังหวัดที่ควบคู่กันไปกับภาวะการแพร่ระบาดของโรคแบบนี้ และภาวะที่ต้องมีมาตรการแบบนี้ ดูแลลูกหลานที่กำลังจะต้องเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปิดภาคการศึกษาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แม้ว่าเราจะประการแล้วก็จะตั้งใจทำเพื่อที่จะตอบสนองพี่น้องชาวอุดรธานีให้ดีที่สุดนะครับ ก็เรียนยืนยันแทนกับพี่น้องชาวอุดรธานีและน้ำใจที่ท่านให้เป้าหมายที่เราได้รับการช่วยเหลือ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ประธานด้วยครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
การรับมอบสิ่งของในวันนี้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปยังผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ให้กับทางเชิงรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการตรวจและทำให้สดชื่นขึ้นเพราะว่าเสียเหงื่อมากนะครับ อาจจะนั่งอยู่ไม่ได้ขยับในจังหวัดอุดรธานีให้ปลอดภัยนะครับ ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงทุก